สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับน้องจูเลียที่เพชรยนต์นะสาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า ค่ะคุณพี่ วันนี้นะคะ น้องจูเลียมีรถมารีวิวให้พี่ๆได้ชมกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งเป็นคันนี้เลยค่ะ กับ Toyota นะคะ Corolla Altis คุณพี่ คันนี้ราคาอยู่ที่นะคะ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเลยนะคะ ได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ที่สำคัญก็คือได้เป็นตัวสปอร์ตอีกด้วยคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าดีไซน์เขาเนี่ยสวยสปอร์ตมากๆนะคะ ดูดุดันโฉบเฉี่ยวมากๆเลยค่ะคุณพี่ คันนี้นะคะได้เป็นสีดำนะ เหลี่ยมสั่นตัวรถทุกอย่างค่ะคุณพี่ค่ะคมกริบเลย อืม รอยบุบรอยลักยิ้มไม่มีค่ะสำหรับคันนี้ในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ ก็จะได้เป็นสีดำแบบนี้เลยคุณพี่ แล้วก็มีในส่วนของตัวโครเมียมตัดมาแบบนี้ บอกเลยว่าให้ให้ดีไซน์มาดูแบบโฉบเฉี่ยวสปอร์ตสุดๆเลยนะคะสำหรับตัวไฟด้านหน้าของเขานะคะ ก็ได้เป็นแบบไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มีในส่วนของไฟ Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยค่ะ นี่เลย ในส่วนของตัวดีไซน์นะคะ คันนี้เนี่ยบอกเลยว่าได้เป็นล้อแม็กนะคะ ทูโทน ปัดหน้าเงาแบบนี้ค่ะคุณพี่ ได้เป็นยางนะคะ ขอบ สิบเจ็ด นิ้วเลยทีเดียว ได้ยางขอบ สิบเจ็ด นิ้วเลยทีเดียวค่ะคุณพี่ค่ะ แล้วก็คันนี้เนี่ยบอกเลยว่าได้ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า อีกด้วยนะคะ สำหรับด้านนี้นะคะ ตัวกระจกคูพับข้าง ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้ามาให้แบบนี้เรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวมาให้อีกด้วยนะจ๊ะ ให้ดูเลยในส่วนของหัวน็อตนะคะ หัวน็อตเสา เอ ของเขานั้นไม่มีการขยับใดๆทั้งสิ้นเลยนะ หัวน็อตของเขาเนี่ยบอกเลยว่าคมกริบเลยคุณพี่ ไม่มีเลยในส่วนของรอยเอ่อ แงะเนาะ หรือว่าเป็นแบบว่าเขาเรียกรอยถลอกอะไรเงี้ยไม่มีนะคะคุณพี่ การันตีโครงสร้างนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแน่นอน แล้วก็ในส่วนของหัวน็อตอีกด้านหนึ่งนั้นนะคะ คุณพี่ขาพามาดูเลย ในส่วนของหัวน็อตข้างนี้นะคะ ก็บอกเลยว่าคมๆแบบนี้เลยคุณพี่นะคะ ถ้าสมมติว่าออกรถไปนะคะ แล้วตรวจพบนะคะ ตรวจพบเจอว่ามีการอ่าพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาก็เอามาคืนได้เลย รับซื้อเต็มจำนวน ต่อไปค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว ด้านท้ายกันบ้างนะคะคันนี้นะคะต้องบอกก่อนเลยว่า ในส่วนของฝากระโปรงนั้นนะคะเขาให้พื้นที่มาแบบจัดเต็มเลยห้องบรรจุสัมภาระนะคุณพี่ ห้องบรรจุสัมภาระให้พื้นที่มาแบบจัดเต็มเลยกว้างขวางเลยทีเดียวสำหรับคันนี้นะคะ นี่มีในส่วนของยางอะไหล่มาให้แบบนี้อีกด้วยนะคะ คุณพี่คันนี้นะคะมีเซ็นเซอร์มาให้อ่าด้านหลังนะถึงสองจุดเลยด้วยกันนะ มาให้ถึงสองจุดเลยด้วยกันนะคะ ไฟท้ายนะคะก็เป็นไฟท้ายเดิมๆจากโรงงานค่ะไม่ ไฟท้ายเดิมๆจากโรงงานแล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่มีรอยถลอกใดๆทั้งสิ้นเลยคุณพี่ไม่มีรอยถลอกใดๆทั้งสิ้นเลย อ่าเปิดมาค่ะในส่วนของตัวด้านหลังนั้นนะคะบอกเลยว่าพื้นที่เขาเนี่ยให้มาแบบจัดเต็มเลยนะคะพื้นที่กว้างขวางมากๆเลยนะคะคุณพี่คะสำหรับคันนี้นะคะมีในส่วนของที่วางแขนที่วางแก้วมาให้อีกสองจุดนะคะแล้วก็มีกระเป๋าจิงโจ้มาให้สองจุดแบบนี้ ปึ๊บ ตัวเบาะนั้นก็ตึงๆค่ะคุณพี่ไม่มีแบบว่ารอยแบบฉีกขาดหรือว่าย่นใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะในส่วนของตัวเอ่อเขาเรียกว่าอะไรในส่วนของตัวแอร์นะคะก็มีในส่วนของแอร์หลังมาให้เรียบร้อยนะคันนี้มีแอร์หลังให้แบบนี้แยกมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของคันนี้นะคะก็มีในส่วนของเอ่อตัวเขาเรียกว่าอะไร ตัวแบบว่าปรับแอร์เนาะปรับอุณหภูมินะคะด้านหลังปรับความเร็วความแรงของลม หัวน็อตนั้นนะคะเสาบีนะคะก็ไม่มีการขยับใดทั้งสิ้นนะหัวน็อตคมๆตรวจเจอคุณพี่รับซื้อคืนเต็มจำนวนฉะนั้นการันตีได้เลยเรามีการตรวจรถสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดกระจกเดิม Toyota รอบคันนะคะ เปิดเข้ามาด้านในให้ดูเลยนะคะในส่วนของพื้นที่ด้านในของเขาเนี่ยพื้นที่เขาเนี่ยกว้างขวางเลยคุณพี่ให้มาแบบจัดเต็มแบบนี้เลยนะคะให้มาแบบจัดเต็มแบบนี้เลยคุณพี่ให้ดูเลยสวยงามดีไซน์ของเขานะคะ ในส่วนของตัวกระจกนะคะได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะสี่บานเลยได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าสี่บานเลยคุณพี่เดี๋ยวจะสตาร์ทรถให้ดูด้วยนะคะ หัวน็อตเสาเอคุณพี่ค่ะไม่มีการขยับใดๆทั้งสิ้นนะคะหัวน็อตคมๆเลยคุณพี่สำหรับคันนี้ อ่ะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะคะ สตาร์ทเครื่องให้ดูกันแล้วคุณพี่ อ่ะดูกันเลยนะคะ นี่เลยคุณพี่ค่ะพอเราสตาร์ทแล้วนะคะคุณพี่ก็ให้ดูนะคะคันนี้ได้เป็นแบบพวงมาลัย multifunction นะคุณพี่พวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction นะคะสามารถที่จะลดเสียงเพิ่มเสียง control ทุกอย่างนะคะผ่านที่หน้าจอผ่านพวงมาลัยได้ที่สำคัญก็คือสามารถที่จะสั่งการด้วยเสียงได้อีกด้วยนะคะบอกเลยว่าเลิศมากแล้วก็มีปุ่มควบคุมต่างๆนะคะเขาเอามาวางไว้บนพวงมาลัยให้แบบนี้เรียบร้อย ในส่วนของตัวหน้าจอนั้นนะคะหน้าจอแสดงผลนะคะก็จะเป็นแบบหน้าจอแอนดรอยด์สองข้างนะคะแล้วก็ได้เป็นแบบดิจิตอลคุณพี่ตรงกลางนะคะได้เป็นแบบดิจิตอลนะคะ ระบุหมดเลย แม้กระทั่งองศาของตัว อ่า เขาเรียกว่าอะไร อากาศข้างนอก เวลาเปิดออกมานะคะคุณพี่ เวลาเปิดออกมานะคะ ประตูจะเป็นอย่างนี้ คือถ้าประตูบานไหนอ่ะปิดไม่สนิท อันนี้คือประตูปิดนะคะ แต่ว่าประตูอ่ะปิดไม่สนิทคุณพี่ ถ้าเราแบบเอาเปิดปิดไว้อ่ะมันก็จะเหมือนเดิมเลย นะคะ แล้วก็ในส่วนของคันนี้เนี่ยเลขไมล์นะคะ วิ่งใช้งานไปแค่ เก้าหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบสี่ โลเท่านั้นเลย วิ่งใช้งานน้อยนะพี่นะ อืม วิ่งใช้งานน้อยสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของหน้าจอคุณพี่ หน้าจอนะคะ ได้เป็นแบบ เอ่อ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อพวก Apple CarPlay Android Auto อะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะคุณพี่ สามารถเชื่อมต่อได้หมดเลยนะคะ แผนที่ก็ดูได้นะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ปุ๊บ ก็สามารถทำทุกอย่างเหมือน iPad เลยนะคะ เหมือน iPad เลยคุณพี่ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ เขาก็จะมีในส่วนของ แอร์ แอร์มาให้แบบนี้เลย คุณพี่สามารถปรับลมทิศทางของลมได้หมดเลยนะคะ ได้เป็น แอร์ ออโต้ นะคะ ได้เป็น แอร์ ออโต้ สามารถปรับอุณหภูมิของ แอร์ ได้อีกด้วยนะคะคุณพี่ ปรับอุณหภูมิของ แอร์ ได้นะคะ เกียร์ออโต้คุณพี่ แล้วก็ที่สำคัญมี wireless charge มาให้อีกด้วย มี wireless charge ยังไม่พอ มีในส่วนที่เสียบใส่ชาร์จแยกมาให้อีกเนี่ย เห็นไหม อ่า แล้วก็ในส่วนของคันนี้นะคะ ได้เป็นเบรกมือไฟฟ้าค่ะพี่ขา ได้เป็นเบรกมือไฟฟ้ามาพร้อมกับเบรกโฮมาให้อีกด้วย แล้วก็มีในส่วนของที่วางของนะคะ นี่ที่วางของที่วางของกระจุกกระจิกนะคะ ในส่วนของที่วางของเขาก็ยังมีในส่วนของที่เสียบ ยู เอส บี นะคะ มาให้อีกหนึ่งจุด แล้วก็แบบหาหัวจุเองมาให้อีกหนึ่งจุดเลยทีเดียว อ่ะ แล้วก็คุณพี่ดูเบาะของเขาเนี่ยตึงมาก เบาะของเขาเนี่ยตึงมาก บอกเลยว่าเป็นรถหน่วยงานนะคุณพี่ เป็นรถหน่วยงานนะคะ ก็ตึงๆ เข้าศูนย์เป๊ะเลยคุณพี่ สำหรับคันนี้หายากมากเลยนะ ต้องบอกก่อนอย่างนี้ คือเป็นแบบว่าราคาที่คุ้มค่ามากๆนะคะ ราคานะคะจะอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน คุณพี่ราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน แต่พี่ได้ขนาดนี้นะคะ พี่ได้ขนาดนี้ถือว่าคุ้มมากๆ นี่ให้ดูในส่วนของเอ่อตัวด้านหน้าของเขานะคะ พี่ได้ขนาดนี้ถือว่าพี่คุ้มมากๆนะคะ ดีไซน์ทุกอย่างสวยกริบเลยนะคะ อ่ะ ไปกันต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างคันนี้นะ จะพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องของเจ้าคันนี้บ้าง แต่บอกเลยว่ารถปี สองพันยี่สิบเอ็ด วิ่งไปแค่ เก้าหมื่น โลนะ มันน้อยมากคุณพี่ เราถ้าเฉลี่ยต่อปีใช้งานไปแบบ คือใช้งานโดยปกติทั่วไปเลยนะคะ ไม่เยอะเลย อ่ะ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด สปอร์ตนะ เผื่อใครลืม ใครสนใจก็สามารถที่จะโทรหาเบอร์ด้านล่างได้เลย เรามีให้เลือกเยอะมากเห็นไหม สต็อกคร่าวๆนะคะ อ่า เดี๋ยวให้ดูในส่วนของเครื่อง ในส่วนของห้องเครื่องค่ะคุณพี่ ห้องเครื่องนะคะ ก็ไม่มีการแบบว่าน้ำมันลงน้ำมันไหลนะคะ หรือของเหลวนะคะ ก็ไม่มีไหลออกมา นี่เลยคุณพี่คะในส่วนของตัวหัวน็อตนะคะ ไม่มีการขยับใดๆทั้งสิ้นเลย สติกเกอร์รอยเหรียญบาทเอ่อสติกเกอร์รอยเหรียญบาทรูระบายอากาศนะคะ แล้วก็ดูหัวน็อตฝั่งนี้ นี่คมๆ แล้วก็มีในส่วนของแผ่นกันความร้อนมาให้อีกด้วย สำหรับคันนี้นะคะ ใครที่สนใจสามารถที่โทรหาน้องจูเลียได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สาม เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ด นะคะคุณพี่คะสำหรับวันนี้นะคะคุณพี่ใครที่ดูแล้วชอบนะคะ ก็สามารถที่จะกดติดตามนะคะ แล้วก็ทักแชทมาหาน้องจูเลียได้เลย หรือแอดไลน์นะคะที่ ตัวไอ้ข้างล่างนะคะ ตรงรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ น้องจูเลียต้องขอตัวลาไปก่อน ใครที่คิดจะซื้อรถมือสองอย่าลืมคิดถึงน้องจูเลียกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ขอตัวลาไปก่อนจริงๆแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ